การตรวจสอบกรณีที่ไปเจอเสือโคร่งซากของลูกเสือที่วัดป่าหลวงตาบัวนะคะวันนี้มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าจำเป็นจะต้องไปเรียกเจ้าอาวาสก็คือหลวงตาจันทร์มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยหลวงตาจันทร์ก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่วัดป่าแล้วด้วย
ครับ ครับ วันนี้นะครับมีความคืบหน้าทั้งสองส่วนทั้งจากทางตำรวจทั้งจากหลวงตาจันเองนะครับไปดูส่วนที่เป็นของตำรวจก่อนมีการประชุมศูนย์ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
มีการสอบสวนไปนะครับตรงนี้
ประชุมกันที่สตช.นี่แหละครับ
ความเชื่อมโยงคือเป็นเสือมีการแจ้งว่าเสือที่วัดหายไปสามตัว
มีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติเป็นประธาน ก่อนเข้าร่วมประชุมพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติพูดถึงความคืบหน้าที่ไปยึดซากเสือโคร่งได้จากวัดเสือหรือว่าวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนที่กาญจนบุรีบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง
ก็มีในขั้นตอนการ สอบสวน
ขอให้พระวิสุทธิสารเถรหรือหลวงตาจันทร์ที่เรารู้จักกันในชื่อนี้นะครับเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนหน่อยมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนกรณีที่ไปค้นบ้านของคุณธวัฒน์ขจรชัยกุลหรือเสี่ยตงแล้วก็พบเสือโคร่งในบ้านนี่แหละนะฮะสี่ตัว และอาจจะเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับกระบวนการค้าสัตว์ป่าที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของวัดเสือนั้นตอนนี้เสี่ยตงยังปฏิเสธอยู่
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามรวบรวมข้อมูลรวบรวมหลักฐานถ้าผิดจริงจะดำเนินคดีทันทีแล้วจะไปขยายผลต่อด้วยว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายต่างประเทศหรือไม่นะฮะ
ค่ะอันนี้ก็คือส่วนความคืบหน้าในการดำเนินการของตำรวจนะคะขยับไปดูกันที่วัดป่าหลวงตาบัววันนี้คุณมนชัยสื่อมวลชนทุกแขนงไปรอฟังการแถลงข่าวของหลวงตาจันนะคะหลวงตาจันมาจริงๆค่ะวันนี้แต่ท่านไม่ได้ให้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่ว่าก็ปรากฏตัวให้สื่อเห็นอยู่บนรถกอล์ฟนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการแถลงข่าวใดๆทั้งสิ้นแต่ลูกศิษย์บอกว่าหลวงตาตอนนี้ป่วยค่ะเป็นโรคหัวใจเลยไม่สะดวกที่จะให้ข่าวแล้วคนที่เป็นคนแถลงข่าวในวันนี้ก็คือคุณสิริหวังบุญเกิดนะคะเป็นตัวแทนของวัดเป็นตัวแทนของหลวงตาด้วยก็บอกว่าหลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวออกมาทุกวันก็ทำให้รู้สึกเหมือนว่าวัดเป็นสถานที่ซ่องสุมเป็นสถานที่ที่มีการค้าสัตว์ป่าก็เลยอยากจะชี้แจงเรื่องนี้ว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ นี่นะครับครับ อืม ครับ
ยืนยันว่าหลวงตาจันทร์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
ทางวัดเองวัดเสือเนี้ย ทุกวันนี้ข่าวที่ออกมา มันเปรียบเสมือนซ่องโจรไปละ ไม่ได้เป็นวัดไปละเป็นสถานที่ค้าสัตว์ป่า ผมต้องกราบเรียนต่อสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับว่าที่นี่ไม่ใช่อย่างข่าวที่เป็น กราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีการเมืองที่เข้ามาแทรกในตรงนี้ ถามว่าการเมืองยังไงข่าวที่ออกมาเนี่ย การกระทำตรงนี้มันมันเหมือนกับมีความผิดที่มากมาย ข่าวที่ไปลงนั้น ลงไปที่พระอาจารย์ทั้งหมด แต่การกระทำนั้นพระอาจารย์ท่านไม่ได้เป็นผู้บริหารที่นี่ มันมีคนที่บริหารที่นี่ แต่ พยายามที่จะไปลงโทษลงทันกับพระอาจารย์
ตัวแทนวัดพูดชัดเจนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองนะครับถ้าใช้คำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองนั่นหมายถึงไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ตัวหลวงตาจันทร์คนเดียวแน่นอนแต่เกี่ยวข้องกับใครมีฝักมีฝ่ายอย่างไรก็ต้องไปฟังในมุมของคุณสิริหวังบุญเกิดให้ชัดอีกทีคุณสิริชี้แจงเรื่องของตะกรุดด้วยเป็นตะกรุดที่ทำมาจากชิ้นส่วนของเสือยืนยันวัดไม่รู้เรื่องนี้น่าจะมาจากเจ้าหน้าที่ของวัดสองคนเอาตะกรุดมาทำเองแล้วไปซ่อนไว้ในกุฏิพระสุดท้ายต้องการหนีความผิดเอาขึ้นรถกระบะหนีไปแต่สุดท้ายตำรวจก็ไปจับได้ซะก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องหนังสือเรื่องการดองเสือที่ถูกอ้างว่าทำสัญญากับต่างประเทศ คุณสิริบอกว่าต้องไปถามสัตวแพทย์ที่เข้ามาดูแลเสือในวัดเพราะคนธรรมดาเพราะว่าลูกศิษย์วัดถ้าไม่ใช่หมอเนี่ยก็คงดองสัตว์ไม่ได้ล่ะดังนั้นก็ต้องไปตรวจสอบกับสถานที่พยาบาลเพราะว่าคนนอกยังไงเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเข้ามาแล้วก็ทำเรื่องพวกนี้ได้
ค่ะ คือเรื่องนี้ก็ต้องรอความชัดเจนจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพราะว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาก็เอาหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้กับทางตำรวจเป็นคนดูแลคดีนี้แล้วคุณมนชัย
ครับ